All these thoughts keep me up at night. Yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night. I can't think straight. Need the light. I need no. to breathe. Get me up and out of the sheets. Under my feet, another cup of coffee in me. That's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ayy, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep. Thinking that it's fading, I feel hated, I feel hatred. I'm lost. Even from my mind that I have created, I have dreams when my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. You think it's skin? cause this life is no haven. out your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, Yo. All these thoughts keep me up at night Yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night yeah. I can't think straight Need the light, Need the light. I don't really think I understand this world now Got my head spinning around in a circle Everybody l e f สวัสดีครับสวัสดีนานานักงปากท่านนะครับวันนี้เราก็มาตกหมึกนะครับโยที่เราใช้ก็จะเป็นโยขนาด2.5นะครับท่วงตะกั่วด้วยนะครับอ่าตัวนี้จะ5กรัมนะครับจาก Fishing คอเทลนะครับแล้วก็ล่อกระหนบที่เราใช้นะครับจะเป็นเบอร์2000นหนบก a l a x y ซ i r แขนเป็นอลูมิเนียมนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งของกรมประสานะครับวันนี้เราก็มาตกหมึกเราก็ต้องใช้แขนคู่นะแขนคู่ก็จะได้บาลานซ์ของเหยื่อนะครับก็ตีออกไปแล้วก็ปล่อยให้จมถึงพื้นนะครับแล้วเราก็ค่อยเจออันนี้เราจะดูทิศทางลมนะครับลมตอนเนี้ยมันมาเข้าหน้าเราครับแต่น้ําจะไหลออกข้างนอกนะครับเราก็ปล่อยตามทิศทางเลยของลมและน้ำนะครับต้องให้บาลานซ์กันปล่อยให้ถึงพื้นครับปล่อยสายลงไปถ้าสายหยุด หยุดวิ่งเมื่อไหร่น่นคือถึงพื้นแล้วอ่าถึงแล้วนะครับอันนี้ผมใช้แค่5้ากรัมนะเหยื่อมีน้ำหนักสิบกรัมแล้วเราก็เพิ่มน้ำหนักห้ากรัมเป็นสิบห้ากรัมนะครับปล่อยให้ถึงพื้นแล้วเชิกเชิ๊กมาเรื่อยๆครับเชิ๊กตามลมมาเรื่อยๆครับเก็บสายทีละนิดครับหรือไม่เก็บเลยก็ได้นะครับถ้าลมแรงเราไม่ต้องเก็บสายเลยเหยื่อเนี่ยจะตก ถึงพื้นนะครับหัวจะทิ่มตูดจะตั้งนะครับมึกก็จะจับจังหวะแบบหย่ากำลังโรยตัวลงนะครับเราก็ต้องเจอซอยู่ตลอดนะครับเทคนิคง่ายๆครับผม โตแล้ครับน่าจะเป็นมือทองครับเฮ้ผมใช้เป็นนอกกล,กลักซี่แอร์สีทองครัแบบมาแล้วเป็นมือไซส์ม้วก็โตเท่าไหร่นะก็โอเค นใน้กำลังกินกับนออไกาซี่แอร์นะครับจากค่ายกรมสัตนะว์เราก็เจอถึงหน้าดินเลยนะครับแล้วก็ค่อยเจอมาเรื่อยๆกรนะโดดสวยงามครับผมโดยตัวละครับไซโอเคเลยตัวนี้ อ่าดับโย2.5้านะครับอ,อันนี้ใช้เป็นดับ Galaxy Air สีทองนะครับเป็นเซตเลยแล้วก็แขนอาลูจากกม็กซันะครับสวยงามปลาหมึกเรยองรบับคุณ ตัวละครับกับหลอกเซตนี้ครับตัวนี้เป็นนับ Galaxy Air สีแดงนะครับสีนวดเดียวนะครับเดี๋ยวผมคอยช้อนนะนวดเดียวเองนี่ครับ ของระยองครับผมตอนนี้จะเป็นเซตอะลูสีดำนะครับอลูมิเนียมสีดำแล้วก็นอก็อปกลซี์แอร์เป็นฉิปสีแดงนะครับตัวน,นี้สวยๆนะครับแต่งสไตล์ตามลองนะครับตามสีลองนะสวยงามแล้วก็เสาก,กันล้มก็ของอกโกเมซั์เช่นกันนะครับ I straight, light night can't pay need the these keep i really think i understand this world now got my head spinning around in a circle everybody lacks what they need internal so they compensate with everything external not trying to throw shade no way i'm just trying to find the meaning of life hey this happiness if you try to live the right way forget i need to have a home you like me you're aware take a step forward see where your foot is นี่ครับกับดับกาแล็กซี่สีแดงนะครับตัวนี้นะครับ <S <S น่าจะเป็นหมึกกระดองนะครับออหอมห <c oughs> มึกหอมใช้สวยนะครับตัวนี้นะครับข้างเกาะเลยก็ใส่หนบับกเมิซัดตนะครับตัวนี้ galaxy air 2 2ม mm เมตรนะครับเป็นหนับอรูนะครับ c ซ c สวยงามมากๆนะครับแล้วก็จับถนัดมือน้ำหนักเบา ครับฝากกันไปด้วยครับผมกับนอบ็อปโกมเมซัดนะครับ Galaxy Air Every night hated just so I can sleep thinking that it's hated. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams when my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. take a skin, cause this life is no haven. on your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right, yeah? All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yeah. All these thoughts keep me up at night. Yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night. Yeah. I can't think straight. Need the light. I don't really think I understand this world now. Uh. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal. So they compensate with everything external. Not trying to throw shade, huh, no way. I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have in your life, hey. Be aware of who you are, yeah. what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand they proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others cause you know that they got to lie Forget that though. You got plenty. You're alive in this life. You got time, go get it. Oh, all these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night. Yeah, I can't think straight, need the light. Oh, all these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it right? อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลานะเย็นมากแล้วนะครับเราก็จะกลับฝั่งกันนะครับก็กลับบ้านกันนะครับวันนี้ก็ผลประกอบการที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับนะทั้งตายตายก็จะมีอยู่ประมาณโลกว่านะครับแล้วก็ที่ยังไม่ตายก็ไปนี่ครับนี่คือยังไม่ตายนะครับน้ำใสๆเห็นกันไหมเอ่ยนี่ฟองออก นะก็มีตายอยู่บางส่วนครับต้ท้องประมาณ3าตัวที่เห็นอยู่นะสตัวนะครับก็มีมึกเป็นด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็อุปกรณ์ที่เราใช้กันวันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์จากค่ายกรมศิษั์เป็นอุปกรณ์แต่งลอกนะครับเรามานําเสนอก็คือแขนแต่งอลูมิเนียมขนาด72มิลิเมตรนะครับแขนแต่งอลูมิเนียมมีทั้งสีดาสีเง,งินนะครับให้เลือกใช้แขนเหมาะกับลอกเบอร์ไม่เกิน2,5 นะครับขนาด72มิลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหนอบอลูมิเนียมอล่อยน้ำหนักเบาตัวนี้จะ C N C ออกแบบให้จับถนัดมือมากๆสวยงามนะมีทั้งสีเงินสีแดงสีทองนะครับให้เลือกใช้ Galaxy Air ขนาด2 2มิลเหมาะกับเรามาตกหมึกตกอาจินะครับตกปลาทั่วไปได้เลยนะครับมันจะให้ความบาลานซ์นะครับแขนคู่จะให้ความบาลานซ์เราจะสมูทแล้วก็สนุกกับ การเจอ์เหยื่อนะครับการเล่นเหยื่อต่างๆนานาได้นะครับนะก็ฝากกันไว้ด้วยครับกับน็อคแกรซี่แอรจากค่ายกลมบริษัทนะครับวันนี้ก็ได้ผลประกอบการมากพอสมควรแล้วก็เราจะขอตัวกับบ้านก่อนนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง p i t h i n n NC ด้วยนะครับอโอเคเราก็ขอตัวกับเพียงเท่านี้นะครับไป Oh, all stars keep me up at night, yeah What am I doing, did I do it right, yeah All stars keep me up at night, yeah I can't be straight,